ฮัลโหล
ไอ้ภูไปเม้นในคลิป YouTube ให้หน่อย
เอ็นเหรอ
เออ คลิปเก่าๆ เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวส่งให้ เออ bye bye แค่นั้นแหละ
ดาดาดาปะปะดา
ลบ2 y k แล้วมีอะไรอีกมี x 2มี k 2บวก h
เฮ้ย นี่มันอะไร มาทดสอบกับเรื่องที่รู้อยู่แล้วแบบนี้มันก็ง่ายดิ โอ้โห พูดแล้วขึ้น ว้าว พูดแบบนี้ พูดแบบนี้ ได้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  พูดงี้ เดี๋ยวรู้ ถึงจะว่างั้นก็เหอะ แต่ว่าเราจะทดสอบกับเรื่องอะไรดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นอะเอาเป็นเรื่องยากๆเหรอ คิดไม่ออกอะช่างมัน ฟังพี่เกตเล่าเรื่องค่ายสวนดีกว่า
เนื้อหาที่เรียนในค่ายพี่โหน่งเขาก็บอกเลยว่ามันจะเป็นฟิสิกส์แบบมหาวิทยาลัยปีหนึ่งซึ่งต้องใช้แคลคูลัสในการเรียน
ว่าแคลคูลัส แคลคูลัสคืออะไรวะ ดูคลิปนี้ดีกว่า ทำไมต้องเรียนแคลคูลัส
คณะวิทยาศาสตร์นี่อันนี้ต้องเรียนอยู่แล้วนะฮะเป็น basic เลย แล้วก็หลาย ๆ คณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิศวะเศรษฐศาสตร์ บัญชีเรียนหรือเปล่านี่น่าจะเรียนนะ เห็นว่านี่น้องๆบางท่านที่อยู่คณะบัญชีก็เรียนด้วย
โห คนเรียนเยอะแยะเลย ถ้างั้นอันนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะ
Why do we learn differential equations? Because they are the equations that describe how nature works. The universe one day said, boom, here's a bunch of stuff. And we said, cool, how's it all work? And the universe said, differential equations. They're tough, often impossible to solve exactly, but you'll eventually get some cool stuff from them. Modeling how a population will grow involves differential equations. How any fluid moves, differential equations. Electromagnetism, which is how phones, radio, Wi-Fi, and GPS all work. Not one, but four differential equations known as Maxwell's equations. There's electric circuits, and even if something touches something else and thus exerts a force, differential equations are used to describe the motion. If there's no physical contact, like with orbiting bodies, there's still a force, so there's still differential equations.
สรุปให้ฟังก็คือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าแทบจะทุกอย่างที่อยู่ในธรรมชาติของเราอ่ะมันต้องใช้ differential equation ในการอธิบาย แล้วก็นะถ้ามันจะเจ๋งขนาดเนี้ยก็ไม่ต้องลีลาไปเรียนแคลคูลัสกันดีกว่า ว่าแต่จะเรียนยังไงดีล่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนั่นแหละ วันนี้เราจะมาเรียนแคลคูลัสกัน เย้ แคลคูลัสคืออะไร แคลคูลัสเนี่ยคือวิชาเลขเป็นคณิตศาสตร์ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของคณิตศาสตร์เหมือนเซตเรื่องเมทริกที่เราเรียนมาเนี่ย แต่อันนี้คือแคลคูลัส มันจะเป็นวิชาที่เราจะสามารถหา slope กับพื้นที่ใต้กราฟของกราฟเส้นโค้งได้ กราฟเส้นโค้งอย่างเงี้ยปึ๊บเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะเราจะหา slope ไม่ได้ slope มันต้องตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นกราฟเส้นโค้งอ่ะเราก็จะมีวิธีในการหาเป็นแคลคูลัสของเรา กับพื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟโค้งอ่ะมันจะหน้าตาน่าเกลียดอย่างเงี้ย เราก็จะหาได้ออกมาถ้าเราใช้แคลคูลัส ซึ่งแคลคูลัสเนี่ยจะใช้เยอะมาก เราเรียนม .5 เทอม 2 กับม .6 เทอม 1 ที่สามเสนก็น่าจะมีแคลคูลัสถ้าหาข้อมูลมาไม่ผิด แล้วก็มหาลัยถ้าเราเรียนหมอหรือเรียนวิศวะในอนาคต เราก็จะต้องมีแคลคูลัสเรียน ซึ่งแคลคูลัสพวกนั้นอ่ะก็จะลึกกว่านี้อีก แล้วที่เราเรียนอ่ะจะเป็นแคล1คือเป็นเหมือน ข้อมูลพื้นฐานหรืออะไรต่างๆของแคลคูลัสอะซึ่งก็มีหลายเรื่องให้เราเรียนเหมือนกัน ซึ่งแผนของเราในการเรียนแคลคูลัสรอบนี้นะคืออันเนี้ยเราเรียนเสร็จแล้ว แต่เราจะมาเล่าย้อนให้ฟังว่าตอนที่เราเริ่มตัดสินใจจะเรียนอะเราติดโควิดพอดี แล้วทำให้ช่วงนั้นอะเราได้อยู่บ้านยาวๆ ซึ่งตั้งแต่ต้นจนจบอะที่เราเรียนอะเป็นเวลา 1 อาทิตย์ ถ้าตีกลมๆเป็น 1 อาทิตย์แต่จริงๆอาจจะบวกลบนิดหน่อย 1 อาทิตย์ที่เราติดโควิดแล้วเราก็อยู่บ้านทั้งวัน แล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราเรียนแคลคูลัสอย่างเดียวเลย เราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย ไม่ใช่แบบไม่อาบน้ำไม่กินข้าวไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ได้เรียนวิชาอื่นหรืออะไรอย่างอื่นไปด้วยอย่างนี้นึกออกไหมซึ่งที่เราเรียนอ่ะเราเรียนจาก YouTube เป็นภาษาอังกฤษก็คือคลิปนั้นอ่ะที่เราให้ดูไปก่อนหน้าเนี่ยคลิปที่ยาว 12 ชั่วโมงกับ 5 ชั่วโมงมันจะมีคลิป pre-cal 5 ชั่วโมงแล้วก็ cal 12 ชั่วโมงเราก็เรียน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 แล้วพอเราเรียนส่วนไหนจบอ่ะเราจะจดไว้ในสมุด หมดแล้วเนี่ย เราเรียนส่วนไหนจบอ่ะเราก็จะเอามาอัดคลิปแล้วก็เล่าให้ฟังว่าส่วนนั้นอ่ะเขาพูดถึงอะไรแล้วมันคิดยังไงแล้วเราจะเล่ายังไงเราจะเอาสิ่งนั้นอ่ะมาทำเป็นคลิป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 ซึ่งจะมี5คลิปแล้วเราจะลงวันไหนเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงแต่เราจะค่อยๆลง5คลิปนั้นเสร็จแล้วพอ5คลิปนั้นเสร็จเราก็จะติวแคลคูลัสแบบยาวๆรวมเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วก็ลงเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นการทำคลิปที่ยาวมากแล้วก็จะมีหลายคลิปมากเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆติดตามดูกันไปว่าจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่ง